โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำการสมัครแล้วก็รับรายได้นะครับทุกๆวันโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนแค่สมัครทิ้งไว้แล้วก็จบเลยมันเป็น AirDrop นะครับทุกคนซึ่งถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มเราก็ต้องไปชวนเพื่อนซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติของแพลตฟอร์มอยู่แล้วแล้วก็เป็นเรื่องปกติของ AirDrop อยู่แล้วเนาะใครทำคนนั้นได้นะครับ อ่ะโอเควิธีการสมัครก็กดมาที่ลิงก์ LINE แล้วก็พิมพ์คำว่า AIV นะครับพิมพ์ไปเลยครับแบบนี้เลยครับ AIV จะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็ได้ครับพิมพ์เข้าไปนะครับให้เรากดลิงก์เลยครับแต่ขั้นตอนนี้คุณจะต้องมี Telegram ก่อนนะถ้าใครยังไม่มี Telegram ไปสมัคร Telegram ให้เรียบร้อยก่อน กดเข้าไปครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะเด้งไปที่ Telegram ของเราอัตโนมัติ มันก็จะขึ้นคำว่า Start ให้เรากดคำว่า Start นะครับ นี่ กดคำว่า Start เลย โอเคเมื่อมันกด Start เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับกดไปที่Open นะครับข้างบนนะครับเมนูข้างบนเลย ก่อนที่จะไปนะครับให้เรากดเลือกเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับเมนูตรงนี้ แล้วก็ Setting ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็นกดภาษา EN ครับ โอเคแล้วก็ไปที่เมนู ไปที่ Open App ตอนนี้มันขึ้นภาษาอังกฤษละกดไปที่ Open App ครับ แล้วก็กด Start ครับ โอเคนี่คือรายได้ของเราก็คือจะอยู่ที่ 0.02 ดอลลาร์ต่อวันนะครับทุกคนอันนี้ก็คือเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะเพราะว่าอันนี้ผมก็ยังใหม่เหมือนกันรายละเอียดเพิ่มเติมผมก็ยังไม่ได้ดูไม่ได้อ่านไม่ได้ศึกษาเหมือนกันนะเพราะว่าหลายคนเขาก็ อยากจะได้ลิงก์ก่อนอยากได้วิธีสมัครก่อนส่วนเรื่องรายละเอียดค่อยไปศึกษากันในกลุ่มนะครับสอบถามกันในกลุ่มเพิ่มเติมนะถอนขั้นต่ำเท่าไหร่อะไรยังไงเมื่อกดเข้ามาครั้งแรกแล้ว ให้เรากดเข้ามา Subscribe ตรงนี้ครับSubscribe ก็จอย Telegram นะเราก็จะได้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็กดกลับมันจะมี AX เนี่ยAIV เนี่ยนะครับแล้วก็กดเลื่อนลงมาครับ Claim Daily Bonus เราก็จะได้รับอีกบวก30 AIVEX นะครับประมาณนี้ ซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับมันจะ listing นะครับ The listing 45 day 21 home อันเนี้ย นะครับมันจะให้เราคล้ายๆกับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าคือมัน listing 45 day ที่ผ่านมาหรือว่าอีก45 วันเนี่ยมันจะ listing อันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องรอศึกษากันอีกอันนี้ผมบอกก่อนนะครับ อ่ะ 2730 AX นะครับ ประมาณ 30 ดอลลาร์นะครับทุกคน โอ้โห นี่คือมันจะมีตารางก็คือมี story ของมันนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยถ้าคุณอยากจะเชิญเพื่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอลอง withdraw ก่อนนะ มัน withdraw ได้ไหม minimum ก็คือ 10 อ๋อ minimum ก็คือ 10 เหรียญ ตอนนี้เรามี 0.000003876 นะครับ รอดูกันนะว่าจะถอนได้ไหมกดกลับก่อนนะครับ อ่ะ กดไปที่ AX นะครับ กดตรงไหนอ่ะเข้าเห็นไหมครับ ตรงนี้เราสามารถเชิญเพื่อนได้นะ เชิญเพื่อนเราก็กดคำว่า copy เนี่ย ไม่ต้องกดคำว่า invite นะทุกคน กดคำว่า copy มันจะเป็นลิงก์ ถ้ากด invite คือมันจะแชร์ แต่ถ้ากด copy ปุ๊บ เราจะเป็นการ copy อ๋อ ตอนนี้อะไรเมื่อกี้ขึ้น 30 อันนี้เป็นขึ้นเป็น 40 แล้วเหรอ airdrop point นะ อ๋อ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ น่าสนใจอยู่นะครับตัวนี้นะครับ น่าสนใจอยู่ แล้วก็เรามาเรียนรู้ ecosystem ของมันดูนะครับ เห็นไหมครับ เราสมัครมาเราได้ 2,000 aivex นะครับ แล้วก็ replan ก็คือเป็นการอ่านเงื่อนไขอ่านอะไรต่างๆ เราก็ได้อีก 700 แล้วก็เช็คอินทุกวันนะครับ ได้รับ 30 เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยเหรียญมันจะแพงหรือว่ามันจะน้อย แต่อะไรที่เราทำฟรีไปก่อน เหมือนกับอารมณ์บิตคอยแรกๆเขามาแจก 2,000 กว่าเหรียญนะ ไม่มีใครเอาอ่ะ เอ้ย 200 เหรียญมั้ง คน ผมจำไม่ได้นะ ตอนนั้นเขาแจกคนละ 200 เหรียญ ยังไม่มีใครสนใจเลย ดูดิทุกวันนี้ 1 บิตคอยเท่ากับ 4 ล้านอ่ะ ถ้าเรามีตอนนั้น ถ้าเราสะสมไว้ตอนนี้แบบเนี้ยนะครับ เราสะสมไว้ก็คือรับตอนที่มันแจกนะครับ 200 เหรียญตอนนั้น โอ้โห กี่ล้านทุกคน 4 32 1,200 ล้าน ถูกปะเออ ประมาณนั้นนะครับทุกคน 1,200 ล้านบาท โอ้โหโอ้800 ล้านมั้ง800 หรือ 8,000 นั้นไม่แน่ใจ อ่ะ อันนี้เหมือนกันครับ แจกมา 2,000 แจกมา 700 แจกมา 30 เห็นไหมครับ มันเริ่มได้น้อยลง ดังนั้นนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตเหรียญอะไรมันจะแพงหรือมันจะน้อยนะครับ ขนาดเหรียญของซาโตชิ เหรียญของบิตคอยเนี่ย มันไม่มีเจ้าของ ไม่มีที่มาที่ไป ไม่มีบริษัท ไม่มีอะไรเลย แต่ระบบบล็อกเชนมันเสถียร แล้วมันก็เหนียวแน่น ecosystem ของเขาคือคล้ายๆกับเป็นระบบบล็อกเชนแรก เป็นเหรียญแรกเลย พูดง่ายๆคือเหรียญแรกเลย ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นเหรียญที่เป็นการสร้างขึ้นมา แล้วก็อาจจะมี ecosystem ของเขาที่มันเป็นจุดเด่นที่จะทำให้เหรียญสามารถพุ่งทะยานขึ้นไปได้ อันเนี้ยต้องเรียนรู้ศึกษากันเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครจริงจังนะ แต่ถ้าใครไม่จริงจังก็คือแค่สมัครทิ้งไว้เฉยๆ แล้วก็จะทำอะไรก็แล้วแต่ เราก็สมัครทิ้งไว้เฉยๆแค่นั้นนะ ทิ้งไปเลย ทิ้งลืมไปเลย สมัครทิ้ง สมัครลืมไปเลยนะครับ เมื่อไหร่ที่มัน มีมูลค่าขึ้นมาเราอาจจะเสียดายทีหลังก็ได้ถูกปะอันนี้เราไม่ต้องทำอะไรนะ ย้ำว่าทุกแพลตฟอร์มทุก AirDrop นะครับ มีทั้ง โอกาสทั้ง ดีแล้วก็ไม่ดีนะครับ มีทั้งเป็นเหรียญ scam แล้วก็ไม่ scam แต่อันนี้คือเราไม่จำเป็นต้องกรอกบัตรประชาชน ไม่จำเป็นต้องกรอกอะไรเลย สมัครทิ้งไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็มาเช็คอินทุกวันแค่นั้นเองนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ ชุมชนของเขาเนี่ยมีประมาณ 300,000 คนแล้วไงครับทุกคน ชุมชนของเขามี 300,000 คนแล้วคิดว่ายังไงก็ลองดูนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับ ใครที่จะเชิญเพื่อน ก็เขาจะได้ให้เราตามนี้เลยก็คือช่วง AirDrop นะ แต่ถ้าในส่วนของถ้ามันหมด AirDrop ไปแล้วอ่ะเชิญเพื่อนอาจจะไม่ได้นะ อันนี้เห็นไหมครับ ช่วงของต้นน้ำเนี่ยก็คือ invite bonus ก็คือ 15 คนเราได้อีก 4,000 เหรียญนะ เชิญเพื่อนอีก 30 คนเราได้อีก 8,000 เหรียญ เชิญเพื่อนอีก 20 คนเราได้อีก invite bonus 3 referral award นะครับ invite bonus 3 referral invite bonus เอาทำไมอันนี้มัน 3 อันนี้ 7 อันนี้ 5อ๋อ ก็คือ มันจะไม่เรียงกันนะครับทุกคน คือเอาง่ายๆเลย คือเราไม่จำเป็นต้องเรียงหรอก คือเราเริ่มต้นที่แนะนำได้ 3 คนเราได้ 210 คือมันจะไม่ได้แนะนำว่า 1 คนได้เท่าไหร่นะ มันจะแนะนำเป็น step นะ แนะนำแค่ เขาเรียกอะไร3คนก็ครบละ ได้รับ 210 ครบ 7 คนได้รับ 560 อีก ครบ 15 คนได้รับอีก 4,000 ครบ 3 คนได้รับอีก 8,000 อันนี้ก็คือแนะนำได้แค่ 30 คนเท่านั้น ดังนั้นใครที่สมัครต่อผมนะ รอลิงก์ได้เลย รอเตรียมลิงก์ไว้ได้เลยว่า ถ้าใครสมัครมาก่อนนะครับ ผมก็จะเอาลิงก์คนนั้นน่ะมาวางใต้วิดีโอก่อน โอเคไหมทุกคน ผมจะช่วยแบบนี้ เพราะว่าผมเป็นสายช่วยคนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าผม สมัครแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ คือมันตันที่ 30 คนอ่ะทุกคน คือมันตันที่ 30 คน ดังนั้น ก็อาจจะต้องมีการคุยกัน เช่น สมมติว่าผมหาให้คุณครบ 30 คน คุณจะแบ่งให้ผมกี่ AIVEX อย่างเงี้ย ต้องมีการตกลงกันหน่อย ไม่ใช่ว่าให้ผมทำให้ฟรีๆ มันฟรีก็จริง แต่ว่าคือมันอยู่ที่คุณแล้วกัน ผมจะตกลงว่าคุณจะให้ผมเท่าไหร่อะไรยังไง อยู่ที่ความสบายใจของคุณแล้วกัน อันเนี้ยต่อให้คุณให้แค่ 1,000 AIVEX ผมก็เอา เพราะว่าผมช่วยคุณอยู่แล้ว แต่ถามว่าน้ำใจซึ่งกันและกันคือมันช่วยเหลือ คือมันต่างคนต่างได้ อันเนี้ยถ้าคุณได้แล้วคุณจะให้อะไรผมอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คุณเสนอมาได้เลยนะ เสนอมาได้เลยว่าคุณจะให้ผมเท่าไหร่ ถ้าผมหาได้ครบ 3 คน คุณได้ 210 คุณจะให้ผมเท่าไหร่ อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติม ผมจะมาอัปเดตในกลุ่มนะครับ ใครที่จะเข้ากลุ่มก็เข้าได้เลยครับ